สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะคุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่รัฐบาลก็ได้ออกมาแสดงความห่วงใยค่ะกับสุขภาพประชาชนนะคะโดยเฉพาะเด็กโดยการเตือนนะคะโรคไอกรนใน3จังหวัดชายแดนใต้ค่ะทางด้านนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไอกรนในประเทศไทยมีจำนวนผู้ติดเชื้อโรคไอกรน3จังหวัดชายแดนใต้จำนวนมากแล้วก็มีผู้ป่วยยืนยันนะคะมากกว่า100รายซึ่งผู้ป่วยทุกรายเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ไม่ได้รับวัคซีนมาก่อนแล้วก็รายงานข้อมูลยืนยันค่ะว่ามีเด็กอายุเพียง18วันเนี่ยเสียชีวิตจากการติดเชื้อไอกรนแล้วจำนวน1รายนะคะโดยไอกรนเนี่ยถือว่าเป็นโรคที่ติดต่อกันได้ง่ายจากการไอจามรดกันโดยตรงนะคะผู้สัมผัสโรคที่ไม่มีภูมิคุ้มกันก็จะติดเชื้อแล้วก็เกิดโรคเกือบทุกรายโรคนี้พบได้บ่อยในเด็กค่ะส่วนใหญ่เนี่ยติดเชื้อมาจากผู้ใหญ่ในครอบครัวซึ่งมีการติดเชื้อแต่ไม่มีอาการนะคะหรือว่ามีอาการไม่มากโรคไอกรนเป็นได้กับทารกตั้งแต่เดือนแรกทั้งนี้ค่ะเนื่องจากภูมิคุ้มกันจากแม่ผ่านมายังลูกไม่ได้หรือได้น้อยมากในเด็กเล็กอาการรุนแรงมากแล้วก็มีอันตรายสูงนะคะส่วนใหญ่ของผู้ที่มีอาการรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยเป็นเด็กอายุต่ำกว่า1ปีแล้วก็เป็นเด็กที่ไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนโดยทั่วไปแล้วโรคนี้เป็นได้กับทุกอายุค่ะถ้าไม่มีภูมิคุ้มกันนะคะแต่ว่าในวัยหนุ่มสาวหรือว่าผู้ใหญ่อาจจะไม่มีอาการหรือว่าไม่มีอาการแบบไอกรนส่วนใหญ่จึงไม่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคไอกรนค่ะโดยรัฐบาลก็ได้ห่วงใยกับปัญหาความปลอดภัยในชีวิตนะคะและก็สุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะผลกระทบจากโรคต่อเด็กแนะนำให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยป้องกันโรคไอกรนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดการฉีดวัคซีนค่ะแต่ว่าถ้ามีการติดเชื้อแล้วก็จะต้องรักษาตามอาการเพราะเป็นโรคที่รักษาได้แต่จะต้องไปพบแพทย์ให้ทันเวลานะคะเพื่อการวินิจฉัยโรคอย่างรวดเร็วป้องกันเชื้อลงปอดด้วยนะคะก็ช่วงนี้เด็กๆป่วยกันมากนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรคไอกรนที่ตอนนี้กำลังระบาดใน3จังหวัดชายแดนใต้ก็ยังมีโรคเกี่ยวกับช่วงฤดูหนาวนะคะที่ตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นลงเด็กๆหรือว่ารวมถึงผู้ใหญ่เองด้วยเนี่ยนะคะก็จะต้องดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะเพราะว่าเมื่อร่างกายอ่อนแอลงนะคะก็อาจจะได้รับเชื้อหวัดได้ง่ายขึ้นค่ะและเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันในส่วนของ ครม.สัญจรค่ะในเรื่องของการสร้างกระเช้าภูกระดึงจังหวัดเลยนะคะหลังการรอคอยมากว่า30ปีค่ะโดยทางด้านนางพวงเพชรชุนละเอียดนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะเดินทางมายังจังหวัดเลยร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลและก็ภารกิจสำคัญของจังหวัดเลยค่ะโดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยนะคะจังหวัดเลย3ท่านก็คือนายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลสสเขต1นะคะนายสรัญทิมสุวรรณสสเขต2นายสมเจตแสงเจริญรัตน์สสเขต4ค่ะร่วมคณะมีนายสิริวัฒน์พินิจพานิชนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการร่วมต้อนรับค่ะโดยก่อนการประชุมนะคะคณะครูอาจารย์เจ้าหน้าที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญจังหวัดเลยนะคะก็ต้อนรับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเพื่อฝากขอบคุณไปยังนายกรัฐมนตรีนะคะที่ได้อนุมัติเงินอุดหนุนเยียวยาค่าตอบแทนแก่คณะเจ้าหน้าที่สำนักงานศึกษาพระปริยัติธรรมทั่วประเทศจากนั้นคณะค่ะได้เยี่ยมชมประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยนะคะแล้วก็สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยในส่วนของการประชุมติดตามดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลของพื้นที่จังหวัดเลยที่ประชุมก็ได้นำเสนอศักยภาพนะคะของจังหวัดสอดรับกับนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาลซึ่งจังหวัดเลยเนี่ยก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมที่โดดเด่นหลากหลายเช่นอุทยานแห่งชาติภูกระดึงอุทยานแห่งชาติภูเรือโดยจังหวัดเลยค่ะเสนอให้มีการสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึงให้สำเร็จในยุคนี้ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวนะคะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและก็กระจายรายได้ให้กับทุกพื้นที่ด้วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็กล่าวว่าจังหวัดเลยถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีศักยภาพจึงอยากจะให้ทางจังหวัดเนี่ยพิจารณาจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวในรูปแบบเฟสติวัลดึงจุดเด่นของพื้นที่ค่ะมาดึงดูดนักท่องเที่ยวสร้างอัตลักษณ์ของจังหวัดหาซอฟต์พาวเวอร์ที่สามารถพัฒนาให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างได้ซึ่งปัจจุบันจังหวัดเลยก็มีแผนการพัฒนาการท่องเที่ยวหลายด้านเช่นโครงการปรับปรุงและพัฒนาสนามบินเลยโครงการก่อสร้างทางหลวงนะคะเส้นทางจราจรโครงการก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าโครงการสร้างอาชีพวิถีชุมชนเป็นต้นพร้อมกันนี้ค่ะยังกำชับให้จังหวัดเนี่ยติดตามการแก้ไขปัญหายาเสพติดการแก้หนี้นอกระบบนะคะอย่างจริงจังซึ่งจังหวัดเลยก็มีผู้ลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบไปแล้วเนี่ย239รายมูลหนี้รวม10ล้านบาททางจังหวัดก็ให้แต่ละอำเภอนะคะมีการตั้งศูนย์แก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบประจำอำเภอตั้งศูนย์ประจำจังหวัดเพื่อรวบรวมแล้วก็ประมวลผลการให้ความช่วยเหลือด้วยจากนั้นนะคะก็ได้เดินทางไปยังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเลยหรือสวท.
เลยนะคะเพื่อติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างการทำอาคารหลังใหม่พร้อมทั้งการก่อสร้างอาคารบ้านพักราชการจำนวน7หลังโดยมีนางสุฤทัยเลิศเกษมรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะรักษาการอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมบ่อยครั้งเนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและมีอายุใช้งานมากกว่า50ปีค่ะนี่ก็คือในส่วนของคณะรัฐมนตรีสัญจรนะคะในห่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะและเรื่องราวต่อมาค่ะเรามาดูกันในส่วนของการรับฟังข้อเสนอภาคเอกชนนะคะพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนขอให้ช่วยในการยกระดับการท่องเที่ยวไปสู่ระดับนานาชาติโดยผ่านทางซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ ทางด้านนายสมศักดิ์เทพสุทินนะคะรองนายกรัฐมนตรีค่ะเป็นประธานการประชุมหารือบูรณาการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาลุ่มน้ำจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะก็คือจังหวัดหนองบัวลำพูอุดรธานีเลยหนองคายแล้วก็บึงกาฬค่ะโดยมีนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดชนะคะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนายกิติกรโล่สุนทรรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนายธีรพงษ์วงศ์ศิววิลาสนะคะปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะนายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินายสวัสดิ์ธีระรัตนุกูลชัยรองประธานกรรมการหอการค้าไทยนะคะแล้วก็ประธานหอการค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนายวีรพงษ์เต็งรังสรรค์ค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนว่าที่ร้อยตรีภูมิพัฒน์นะคะบุญมาตุลประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะโดยทางด้านนายสมศักดิ์ก็เปิดเผยนะคะถึงข้อเสนอของภาคเอกชนในการพัฒนากลุ่มจังหวัดตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน1นะคะต้องได้รับการผลักดันให้เป็นศูนย์การท่องเที่ยวอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงศูนย์กลางการค้าและก็โลจิสติกส์นะคะเกษตรอุตสาหกรรมมูลค่าสูงเมืองน่าอยู่เพราะในกลุ่มจังหวัดนี้ค่ะมีศักยภาพเป็นแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะรวมถึงมีเขตจังหวัดที่ติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งยังสามารถพัฒนาได้อีกจำนวนมากและที่ผ่านมานะคะก็จะต้องยอมรับค่ะว่าด้านการท่องเที่ยวเนี่ยมีปัญหาเพราะจากข้อมูลก็พบว่านักท่องเที่ยวลดลงนะคะในปี 2565 จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงจากปี 2562 ถึง 43% นอกจากนี้ก็ยังพบว่าในกลุ่มจังหวัดค่ะมีปัญหาความยากจนเนี่ยถึง 190,600 คนทำให้ภาครัฐต้องเร่งส่งเสริมนะคะการท่องเที่ยวการพัฒนาโครงข่ายเส้นทางคมนาคมแล้วก็การพัฒนาเศรษฐกิจในระดับพื้นที่ด้วย นอกจากนี้นะคะจากข้อเสนอของภาคเอกชนกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน1ที่จะนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยก็คือ 1 ค่ะการยกระดับการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน1นะคะให้ไปสู่การท่องเที่ยวระดับนานาชาติโดยใช้ซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมภาษาอาหารเส้นทางโรแมนติกรูทนาดีรูทนะคะแล้วก็สี่เหลี่ยมวัฒนธรรมล้านช้างค่ะ 2 เร่งรัดการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบของลุ่มแม่น้ำโขงนะคะเพื่อรองรับการเกษตรบริการและก็การลงทุนค่ะ 3 ยกระดับโรงพยาบาลภาครัฐของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน1นะคะเพื่อเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน 4 ศึกษาและวางแผนโลจิสติกลุ่มแม่น้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน1ค่ะสู่ NEEC นะคะแล้วก็เชื่อมโยงภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง 5 ค่ะจัดทำระบบขนส่งมวลชนเพื่อเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 1 เพื่อรองรับการเป็นเจ้าภาพงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีในปี 2569 ค่ะและ 6 ค่ะจะเป็นการส่งเสริมนะคะการจัดมหกรรมผ้าทอมือภูมิภาคลุ่มน้ำโขงหรือ GMS Fabric Expo ค่ะ 7 ยกระดับรายได้เกษตรกรภายใต้การจัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศนะคะเพื่อพัฒนาท้องถิ่นค่ะ 8 การเร่งรัดปรับปรุงผังเมืองรวมทั้งผังเมืองรวมจังหวัดนะคะเพื่อรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจและการลงทุนในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ 9 แก้ไขปัญหาการยกระดับมูลค่าเพิ่มเกษตรอุตสาหกรรมเพื่อเศรษฐกิจเช่นมันสำปะหลังนะคะยางพาราไผ่และ 10 ค่ะเร่งรัดในการผลักดันการจัดประชุมคณะกรรมการร่วมนะคะไทยลาวตามแม่น้ำโขงและแม่น้ำเฮืองโดยเมื่อแยกเป็นรายจังหวัดนะคะจังหวัดบึงกาฬก็มีการเสนอค่ะเรื่องแรกโครงการพัฒนาการค้าชายแดนและการท่องเที่ยวเพื่อรองรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5นะคะก็คือตั้งแต่บึงกาฬบริคำไซค่ะ 2 เร่งรัดโครงการบริหารจัดการแม่น้ำโขงแม่น้ำสงครามนะคะเพื่อการเกษตรส่วนจังหวัดเลยก็ขอเร่งให้มีการก่อสร้างรันเวย์ท่าอากาศยานเลยนะคะเพื่อรองรับการลงทุนในอนาคตค่ะนอกจากนี้นะคะในส่วนของจังหวัดหนองคายยังมีการเร่งรัดการลงทุนการสร้าง container yard นะคะให้แล้วเสร็จเพื่อการรองรับการขยายตัวการขนส่งสินค้าทางรางของกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 1 และ EEC ค่ะ 2. ขอจัดตั้งเขตเพื่อคืนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะณจุดขายหรือ Tax Refund ในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 1 เป็นการนำร่องนะคะในเขตท้องที่เทศบาลเมืองหนองคายค่ะ 3. ยกระดับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะวิทยาเขตหนองคายเป็นมหาวิทยาลัยหนองคายหรือพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาในจังหวัดให้มีความก้าวหน้าในระดับนานาชาติในการยอมรับ 4 ค่ะจัดตั้งแล้วก็พัฒนานะคะศูนย์ Business Center เพื่อรองรับการเข้ามาลงทุนค่ะ 5. โครงการพัฒนายกระดับการนำเข้าส่งออกไทย ลาว จีน ในรูปแบบ Single Windows นะคะ ส่วนในจังหวัดหนองบัวลำพูก็ขอรับการสนับสนุนขนส่งระบบราง เพื่อเชื่อมโยงอุดรธานี หนองบัวลำพูเลย แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ 2. ผลักดันสะพานเฉลิมพระเกียรติ ระหว่างอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะกับอำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นค่ะ 3. ยกระดับวิทยาลัยชุมชน เพื่อเป็นการพัฒนาวิชาชีพเฉพาะทางในระดับปริญญาตรีนะคะแล้วก็พัฒนาแหล่งน้ำตกเท่าโต้จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ 5. พัฒนาการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผ้าทอธรรมชาติ จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ 6. โครงการหนองบัวลำพูเจ้าบ้านที่ดี เพื่อเป็นการยกระดับการพัฒนาบุคลากร และก็แหล่งท่องเที่ยวค่ะ 7. โครงการศึกษาออกแบบทางเลี่ยงเมืองนะคะจังหวัดโนนสังอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู ขณะที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ยเขาก็ได้มีการเร่งนะคะจัดตั้งศูนย์ให้บริการแบบเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service ให้แล้วเสร็จภายในปี 2567 เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการค้าชายแดนผ่านแดนนะคะแบบครบวงจรณจังหวัดอุดรธานีค่ะ 2. จะให้มีการยกระดับให้บริการด้านสุขภาพในจังหวัดอุดรธานีนะคะเพื่อให้เป็นศูนย์กลางการแพทย์ระดับนานาชาติด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะทางด้านนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีนะคะที่ได้ไปเป็นประธานการประชุมหารือบูรณาการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนี่ยนะคะท่านก็กล่าวขอบคุณค่ะท่านบอกว่าขอบคุณนะคะทั้งข้าราชการและก็หน่วยงานเอกชนที่เดินทางมาร่วมประชุมในวันนี้แล้วก็ขอยืนยันค่ะว่าท่านเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีเนี่ยพร้อมที่จะรับฟังความเดือดร้อนของพี่น้องชาวอีสานรวมถึงทั่วไทยเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นคนขยันเดินทางไปหลายประเทศเปิดตลาดการค้ามากมายนะคะรวมไปถึงการดึงเอานักลงทุนเข้ามาสู่ประเทศไทยด้วยโดยประเด็นหัวข้อหลักในการหารือในวันนี้ค่ะเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของน้ำนะคะของภาคเกษตรกรรมหรือว่าความเดือดร้อนในเรื่องของน้ำของพี่น้องเกษตรกรค่ะทางรัฐบาลก็เดินหน้าอยู่อย่างเต็มที่นะคะประเด็นที่2โรงพยาบาลยาเสพติดค่ะหรือว่า ขอแพทย์ขอโรงพยาบาลจิตเวชนะคะเพื่อรักษาเรื่องนี้ผ่านทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีการเดินหน้าอยู่นะคะแล้วก็มีแผนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนดังนั้นขอให้รออีกสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อที่แผนเนี่ยจะได้ตรงไปตามเป้าหมายที่ได้วางเอาไว้ค่ะ 3. การสร้างพื้นที่เศรษฐกิจเพื่อการค้าเรื่องนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะหากทำได้ประเทศไทยก็จะมีรายได้เข้าประเทศเนี่ยมหาศาลรวมถึงทำให้พื้นที่ท้องถิ่นชุมชนเนี่ยมีรายได้ไปด้วยนะคะ 4. การแก้ปัญหาความยากจนท่านก็บอกว่าเวลานี้รัฐบาลเนี่ยก็ทำทุกทางเลยนะคะเพราะว่าไม่ต้องการเห็นพี่น้องประชาชนจะต้องลำบากมีแต่อยากทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามทุกข้อที่มาเสนอในวันนี้เนี่ยก็จะถูกนำเข้าต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะโดยอยากให้พี่น้องชาวอีสานเนี่ยได้รับข่าวดีค่ะนั่นก็คือในส่วนที่ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีนะคะนายสมศักดิ์เทพสุทินค่ะได้ลงพื้นที่นะคะในการเป็นประธานการประชุมหารือบูรณาการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนากลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็ประกอบไปด้วยจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะอุดรธานีจังหวัดเลยหนองคายแล้วก็บึงกาฬค่ะโดยก็ได้รับความร่วมมือนะคะในหลายๆภาคส่วนแล้วก็ได้มีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างกันด้วยได้ทราบถึงข้อปัญหานะคะความต้องการของแต่ละจังหวัดค่ะแล้วก็ได้รับฟังข้อเสนอแนะของภาคเอกชนนะคะในการพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีการพูดถึงในส่วนของการท่องเที่ยวนะคะอยากให้ยกระดับการท่องเที่ยวค่ะไปสู่ระดับนานาชาติโดยใช้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะคะเป็นตัวนำเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีอยู่ว่าในภาคอีสานของเราเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังครับก็มีอัตลักษณ์ที่สวยงามมากมายเลยนะคะที่สามารถที่จะโชว์ให้กับชาวโลกเนี่ยได้เห็นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมนะคะการแต่งกายรวมไปถึงอาหารที่มีความอร่อยมากๆแล้วใครได้ชิมเนี่ยก็จะต้องติดใจนะคะแล้วก็เป็นที่ขึ้นชื่อของทั่วโลกด้วยเพราะฉะนั้นการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยหลั่งไหลเข้ามานะคะท่องเที่ยวในประเทศไทยรวมไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของไทยด้วยเนี่ยนะคะเพราะว่าเมื่อพูดถึงประเทศไทยหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยนึกถึงภาคอีสานเท่าไหร่นะคะยังนึกถึงภาคใต้ที่มีทะเลที่สวยงามนึกไปถึงภาคเหนือนะคะที่มีภูเขาแล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามตอนนี้ภาคอีสานของเรานะคะก็มีอัตลักษณ์หลายๆอย่างเนี่ยที่น่าดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาชมกันนะคะจึงมีการยกระดับตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้แต่ละภาคส่วนเนี่ยนะคะได้ไประดมสมองแล้วก็บูรณาการเพื่อเป็นการผลักดันการท่องเที่ยวของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนขึ้นมาค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยรับสมัครบุคคลพลเรือนเข้ารับราชการจำนวน 45 อัตรา ประเภทนายทหารสัญญาบัตร 10 อัตรา และนายทหารประทวน 35 อัตรา โดยนายทหารสัญญาบัตรจะต้องมีอายุไม่เกิน 35 ปี นายทหารประทวนจะต้องมีอายุไม่เกิน 30 ปี ทั้งนี้คุณสมบัติของผู้มีสิทธิสมัครจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย และเป็นผู้มีคุณวุฒิการศึกษา สาขาวิชา เพศ คุณลักษณะเฉพาะ และคุณสมบัติอื่นๆ ตามที่ทางราชการกำหนดไว้ เปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ต ระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม 2566 จนถึง 11 มกราคม 2567 สามารถติดตามรายละเอียดและสมัครสอบได้ทางเว็บไซต์กองบัญชาการกองทัพไทย หรือติดต่อสอบถามได้ที่กรมกำลังพลทหาร โทร 063 083 3267 และ 063 074 7237 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป